โอ้ที่ไหนเอ่ยเนี่ย โอ้สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับธุรกิจชุมชนสานสายใจไทยทุกภาคนะครับวันนี้เราก็มากันที่วังสมบูรณ์ ยังอยู่สระแก้วนะครับก็ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยบ้านอะไรครับ
ร้านนภารัตน์ค่ะ
บ้านอะไรนะ
บ้านวังสมบูรณ์
บ้านวังสมบูรณ์นะครับ
ร้าน
ร้านนภารัตน์
ณภารัตน์
ร้านนภารัตน์นะครับ ร้านนภารัตน์ก็อยู่เลยสะพานลอยมาหน่อยนะ เส้นนี้เหลืออีกกี่กิโลถึง
ค่ะ วังสมบูรณ์นี่จะอยู่สระแก้ว
อีกกิโลถึงจันทร์
ค่ะ เลยไปหน่อยนึงถึงจะ
ข้ามเขตไปนิดเดียว
8 โลจะไปถึงจังหวัดจันทบุรี
อ๋อครับแล้วเลี้ยวเข้ามาจะมีตลาดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูครับในร้านค้าวิสาหกิจชุมชนนะครับมีอะไรอยู่บ้างนะครับก็วันนี้ฝนตกหนักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้โหมีหลายอย่างนะครับวันนี้ ใครเป็นคนดูแล นี่นะครับจินตนาใช่ไหมเห็น
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกไปว่าชื่อจินตนานะครับแล้วก็
ค่ะ
สินค้าพวกนี้นะครับจะเป็นสินค้ามาจาก
สมาชิกค่ะ
ก็คือ
จันทบุรีสระแก้วค่ะแล้วก็จะมีของ
ครับ
ทางตราดทางระยองที่จะอยู่ร่วมกันค่ะก็ทั้งหมด7จังหวัดอะค่ะของภาคตะวันออกแต่วันนี้สินค้า จากบางจังหวัดอาจจะยังมาไม่ถึงนะคะก็จะมีอย่างฉะเชิงเทราเองนะคะก็จะมีประเภทของเป็นพวกยาเขียวใหญ่
ครับ ครับ
เป็นพวกน้ำใบยะนางสกัดอะค่ะของทางพี่วินัยนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็บางคนก็คือฉุกละหุกค่ะของบางอย่างก็เลยยังส่งมาไม่ถึงทางร้านค้าของเรา
ครับ ครับ
ส่วนที่ได้มาในนี้ก็จะอยู่ในเขตของสระแก้วจันทบุรีนะคะ
ครับ
ที่อยู่ใกล้ๆค่ะก็จะได้มาจากตรงนี้ค่ะของสมาชิกเราเอง
ครับ แล้วของภาคอื่น
ของภาคอื่นก็จะมีมาจาก ภาคใต้นะคะของพี่มนูนนะคะของท่านประธานยุทธนานะคะของเพชรบุรีของท่านประธานบุญชูนะคะแล้วก็จะมีมาจากอยุธยานะคะ
ครับ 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 ครับ
ของท่านรอง เริงชัยนะคะเป็นหมี่กรอบเป็นตะกร้านะคะ
ครับ มีกรอบนะฮะ
แล้วก็มีของท่านรองมาจากของ พี่ปานะคะ
อืม
ที่มา สุราษฎร์ธานีนะคะก็จะมีพวกตะกร้ากระจูดนะคะมาจากทางใต้เหมือนกันค่ะของพัทลุงค่ะ
ครับ แล้วก็
แล้วก็จะมีของพี่มนูก็จะเป็นหมึกแล้วก็เป็นปลาเค็มแล้วค่ะก็เป็นปลาหวานนะคะ
ครับ
แล้วก็จะชุมพรแล้วก็จะมี ตัวนี้นะคะ ข้าวตังค่ะ
จากอ่างทอง
ข้าวตังจากอ่างทองค่ะปลากรอบค่ะปลาหนมลากรอบแล้วก็จะมีสบู่จากอ่างทองแล้วค่ะมีชาส้มควายนะคะ
ครับ ครับ
ภูเก็ต
ค่ะค่ะก็จะมีสินค้าหลากหลายมีน้ำตาลโตนดด้วยค่ะข้างล่าง
น้ำตาลโตนดจากเพชรบุรี
จากเพชรบุรีค่ะ
อันนี้เป็นการผลิตสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะของวิสาหกิจชุมชนเป็นเครือข่ายค่ะ
ครับ
ของวิสาหกิจชุมชนสานสายใยใจไทยทุกภาคที่เรามีสมาชิกอยู่ทั้งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ทั้ง77จังหวัดที่รวมตัวกันนะคะจดวิสาหกิจชุมชนแล้วก็
ครับ
มาผลิตสินค้าเพื่อให้เกิดอาชีพเกิดรายได้ให้กับประชาชนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้จะถามนิดนึงว่าอย่างกรณีมะม่วงอันนี้เขาปลูกแบบธรรมชาติแบบไม่
ค่ะ ค่ะธรรมชาติค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีธรรมชาติก็จะมีใส่ปุ๋ยปกติอะค่ะของชาวบ้านเราเองค่ะ
แล้วสินค้า นี้จะวางจำหน่ายอยู่ที่
อยู่ที่ร้านนภารัตน์ด้านหน้าค่ะค่ะ
ด้านหน้านะครับ
ค่ะก็จะมีพี่จุ๋มนะคะ
ครับ
เป็นผู้ดูแลค่ะซึ่งเป็นท่าน
ครับ
ให้สถานที่ของ สำหรับทำร้านค้าชุมชนของภาคตะวันออกเราค่ะเพื่อนำสินค้ามาวางจำหน่ายให้กับสมาชิกที่สนใจเข้ามาดูแลค่ะ
ครับ ต่อไปเขาก็คงจะมีอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลอะไรพวกนี้ก็จะส่งมาที่นี่นะครับทีนี้เรื่องของอาหารทะเลสังเกตได้ง่ายนะครับเราส่งไปทางภาคเหนือ
ค่ะมีค่ะมีค่ะ ใช่ค่ะ
จะขายแป๊บเดียวหมดเลยนะครับเป็นของที่ เขาเรียกว่า คือต้องเก็บได้มาตรฐานดีๆนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันจะเสียได้
ค่ะ
นะครับเพราะเราเคยมีตัวอย่างแล้วนะครับ ในเรื่องของการส่งปลานะครับ จากใต้ไปเหนือมีการเน่าเสียแต่เรามีวิธีในการทำไม่ให้มัน เสียได้นะครับเพื่อจะให้
ค่ะ
สมาชิกของวิสาหกิจชุมชนสานสายใยในภาคอื่น
ค่ะได้ทานอาหารของทุกภาคค่ะ
ได้ทานอาหารของทุกภาคนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านใดที่ได้ชมคลิปวิดีโอ
ทุกภาคค่ะ
YouTube นี้นะครับ อย่าลืมนะครับอยากจะทดลองทานอาหารของภาคอื่น ภาคตะวันออกเราก็มีนะครับเป็นสินค้าของทุกภาคที่มาอยู่ณจุดนี้นะครับแล้วก็อยากทานอะไรของภาคอะไรก็มาที่นี่ที่เดียวนะอนาคตจะมีทั้งสตอมีลูกเนียงนะครับแล้วก็จะมีพวกไส้อั่วของทางภาคเหนือเดี๋ยวจะมีปลาร้าไม่ได้เอามานะครับ
ใช่ค่ะ ของเราก็มีน้ำพริก
มีน้ำพริกด้วยนะครับมีสารพัด
น้ำพริกเรามีค่ะ
สรุปแล้วสินค้าไทยนะครับเราจะมาวางจำหน่ายไว้ที่ภาคตะวันออกที่จุดนี้จุดแรกนะครับต่อไปจะขยายสาขามีทั้งตำบลจังหวัดเราจะขยายไปหมดเลยนะครับทั่วประเทศไทยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับแชร์ไปที่ใน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Facebook นะครับแล้วก็กดไลค์นะครับให้มันอยู่ในหน้าเฟซนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการไลฟ์สดนะครับผ่านเพจท้องต้องอิ่มนะครับในวันนี้นะครับมีสินค้าพิเศษมากมายเลยนะครับมีอาจจะเขาเรียกว่าพูดง่ายๆลดแลกแจกแถมกันในวันนี้นะครับเตรียมตัวนะครับ 14 จุด เดี๋ยวผมจะ ลง YouTube เลยนะครับแล้วก็จากนั้นแล้วนะครับ 14.30 น.นะครับพบกันในเพจอีกต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ